วันนี้นะคะเราก็ทราบดีว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็มันมี ความเสี่ยงมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะหรือแม้แต่ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้เนี่ย จริงๆบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในฐานะที่เป็นภาคธุรกิจนะคะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับการดำเนินงานของเราโดยตรงนะคะ ด้วยบทบาทของตลาดหลักทรัพย์นะคะเราเห็นความสำคัญนะคะในการที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจนะคะได้อย่างเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนนะคะ นอกจากงานที่ตลาดทรัพย์ทำนะคะในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ แนวทางปฏิบัติต่างๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของการให้คำปรึกษาแนะนำในการที่จะพัฒนาธุรกิจโดยสามารถที่จะ integrate เรื่องของ อี เอส จี ลงไปในกระบวนการดำเนินงานหรือรวมถึงเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะ นอกเหนือจากงานต่างๆเหล่านี้ที่เราทำนะคะยังมีอีกงานหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้าง social impact การสร้าง impact ที่เกิดขึ้นทางสังคมแล้วเราก็อยากจะให้บริษัทจดทะเบียนมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆเหล่านี้วันนี้เรามีโครงการ Care the Wild เกิดขึ้นนะคะโครงการ Care the Wild เป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือ ที่ตลาดทรัพย์คิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์บริษัทจดทะเบียนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแพลตฟอร์ม Care the Wild เป็นโครงการดูแล รักษาป่านะคะดูแลป่าปกป้องป่า โดยกระบวนการก็คือมีการระดมทุนจาก อาจจะเป็นหน่วยงานบริษัทที่เห็นความสำคัญแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมก็อยากจะเชิญชวนบริษัทจดทะเบียนที่สนใจอยากจะมีส่วนร่วมใน การดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมของประเทศเราสามารถที่จะ ติดตามนะคะที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะหรือว่าเว็บไซต์ Set Social Impact ได้หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของโปรเจกต์นี้นะคะก็คือโครงการ Care the Wild ได้